สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการเก็บหมูให้อยู่ได้นานหลายเดือนโดยที่ไม่เน่าไม่เสีย ไม่มีกลิ่นเหม็นหยิบออกมาใช้ได้สะดวกก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ และสำหรับเคล็ดลับในการเก็บหมูวิธีนี้สามารถทำได้ทั้งหมูสับแล้วก็หมูชิ้นนะคะสำหรับหมูสับวันนี้ครึ่งกิโลก็จะใช้น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ หรือว่าใครชอบเยอะใส่เยอะได้เลย เพราะมันจะเป็นการเพิ่มรสชาติเวลาที่เราจะนำมาประกอบอาหารด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมตรงนี้นะคะ ให้เข้ากันเลยบีบๆนวดๆเขาหน่อยนะคะ เวลาที่เราใส่น้ำปลาลงไปแบบนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราเก็บหมูได้นานนั่นเองค่ะ ก็คลุกเคล้าเขาให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับหมูชิ้นค่ะ ก็จะใช้วิธีเดียวกันเลยนะ หมูชิ้นนี่ก็เหมือนกันนะคะ ครึ่งกิโลสำหรับวันนี้พี่ขวดก็จะใส่น้ำปลาลงไปครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปตามชอบเช่นเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เหมือนกับการที่เราทำหมูสับเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราเก็บหมูได้นานหลายเดือน ซึ่งปกติแล้วหมูสับและหมูชิ้นถ้าเราใส่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาแบบนี้ เขาจะอยู่เพียงแค่ สามสี่ วันก็จะเขียวแล้วนะคะ พอเราคลุกเคล้าเข้าที่ดีแล้วก็ให้เราเตรียมถุงเย็นแบบนี้ใครไม่มีใช้เป็นถุงร้อนได้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำหมูสับเนี่ยแบ่งใส่ถุงไว้เลย เวลาที่เราแบ่งใส่ถุงก็กะให้พอดีในแต่ละมื้อนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เท่ากันทุกถุงก็ได้นะ อย่างเราจะทำข้าวต้มก็อาจจะเยอะหน่อย วันนี้จะผัดกะเพราหรือว่าจะนำไปผัดผักก็แล้วแต่เราเลยนะคะสำหรับหมูชิ้นก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ใส่ไว้กะกะปริมาณเอาว่าให้พอดีกับหนึ่งมื้อที่เราจะทำอาหารก็จะได้หยิบออกมาได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราใส่ถุงไว้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะ ให้เรากดหมูเขาให้แบนๆนะคะ เพราะนอกจากจะประหยัดเนื้อที่ในการเก็บแล้วนะคะ เวลาที่เราหยิบออกมาประกอบอาหารเขาก็จะละลายได้ง่ายด้วยนะ และที่สำคัญการที่เราเก็บแบบนี้ เมื่อเรานำออกมาประกอบอาหารเราก็ปรุงรสชาติเพิ่มเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะว่าในหมูเราได้ปรุงรสไว้บ้างแล้วนะคะ เมื่อจัดเรียงได้แบบนี้ก็ให้เราหากล่องพลาสติกมาค่ะ แล้วก็นำหมูที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในกล่อง เสร็จแล้วก็นำเข้าช่องฟรีซได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะนำออกมาประกอบอาหารก็หยิบมาทีละถุงทีละถุงเท่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับในการเก็บเนื้อหมูให้อยู่ได้นานหลายเดือนโดยที่ไม่เน่าไม่เสียไม่มีกลิ่นเหม็นลองทำค่ะ